สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาแชร์ประสบการณ์ในการแก้ปัญหาไอคอน Windows 10 หรือ Windows 11 ที่มันห่างเนาะครับเนาะ การแก้ปัญหานี่มันต้องเข้าไปแก้ใน Registry Editor เนาะครับก็ให้เฮานี่ กด Windows Key แล้วพิมพ์ reg มันก็จะเห็น Registry Editor นะครับก็กดเข้าไป HKEY_CURRENT_USER/Control Panel/Desktop/WindowMetrics ตรงหน้า Windows Metrics นี่ครับเฮาก็เข้ามาที่ Icon Spacing เนาะครับ แล้วก็แก้ไขตัวเลขให้เป็น-1125 เป็นค่า Default มันเนาะครับเนาะ เสร็จแล้วก็มาที่ Icon Vertical Spacing อีกอันนึงเนาะแก้เป็น-1125 เป็นค่า Default มันคือกัน ปิดลงไป ที่นี่มันก็ยังบ่ทันได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จนกว่าเฮาสิเข้ามากดตรงปุ่ม power แล้วก็ restart หรือเข้ามาที่รูปโปรไฟล์แล้วกด sign out ออกไปเนาะครับเนาะ หลังจากเข้าล็อกอินกลับเข้ามาใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิเข้าสู่ภาวะปกติ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ